สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำสำหรับวันจันทร์ที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ราคาทองคำตอนนี้นะครับ อย่าถามว่าราคาทองคำนะครับ จะลงตอนไหนนะครับคำถามเราอาจจะต้องเปลี่ยนว่าจะขึ้นไปถึงเมื่อไหร่นะครับ จะขึ้นไปถึงไหนมากกว่านะครับ เพราะว่าแนวโน้มปัจจุบันนี้นะครับ ราคาทองคำเนี่ยในกรอบเวลารายเดือนนะครับ ในกรอบเวลารายสัปดาห์รายวันนะครับ สี่ชั่วโมง หนึ่งชั่วโมง แม้กระทั่ง หนึ่ง วินาทีเนี่ยมันยังเป็นเทรนขึ้นเลยนะครับตอนนี้มันแค่มาถึงเป้านะครับ ที่คาดว่ามันจะถึงได้เป็นอย่างน้อยนะครับ สองพันสามร้อยยี่สิบสาม นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่ามันน่าจะขึ้นไปได้อีกแค่ไหนเป็นอย่างน้อยนะครับ ต้องเรียกว่าเป็นอย่างน้อยนะครับ เพราะว่าในลักษณะของโครงสร้างเนี่ยมันจะไปได้อีกเรื่อยๆเลยนะครับ มีการสร้างจุดสูงสุดนะครับ ต่อไปเรื่อยๆนะครับ การวิเคราะห์ราคาทองคำของเรานะครับ ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับ โบรกเกอร์ ไอ เอ็กซ์ นะครับ โบรกเกอร์มาตรฐานสากลนะครับ มี สี่ บัญชีให้เราเลือกใช้นะครับ มีโบนัสนะครับ ท่านที่ไม่เคยเปิดบัญชีนะครับ สามารถรับโบนัส สามสิบ เหรียญไปเริ่มต้นเทรดได้ทันทีนะครับ ราคาทองคำนะครับ ในกรอบเวลารายเดือนนะครับ เราอยู่ในชุดของเทรนหรือว่า Channel ขาขึ้นนะครับ Channel ขาขึ้นก็คือชุด slider นะครับ ที่สวนสยามมันจะเป็นแบบนี้นะครับ สิ่งสำคัญเนี่ยการเคลื่อนที่ที่เป็น Major Move นะครับหรือว่าการเคลื่อนไหวที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือช่วงที่มันเบรกนะครับกรอบรายเดือนเนี่ยเบรก สองพันหกสิบ ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ขึ้นเป็นประทัดเลยนะครับ ตอนนี้ขึ้นเป็นเส้นตรงนะครับ ราคาเนี่ยขึ้นมาที่ฟิโบนัชชี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ สองพันสามร้อยยี่สิบสาม นะครับ เมื่อวานนี้ขึ้นไปทำไฮแถว สองพันสามร้อยสามสิบ แต่ว่ายังไม่จบนะครับ ยังไม่สุดนะครับ ยังไปได้อีกนะครับ ผมฟันธงเลยนะครับ ราคายังขึ้นไปได้อีกนะครับ จะไปได้แค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูในกรอบเวลาที่เล็กลงนะครับ ไปดูกันในกรอบเวลารายสัปดาห์นะครับ กรอบเวลารายสัปดาห์นะครับ เรามี weekly demand zone นะครับ หรือว่าจุดนะครับ เรียกว่าจุดที่น่าสนใจสำหรับการ buy นะครับ ถ้าราคาลงไปเนี่ย เขาเรียกว่ามันจะมี buying interest นะครับ ตั้งแต่ สองพัน สองหนึ่งแปดศูนย์ นะครับ ลงไปถึง สองหนึ่งสี่ห้า โดยประมาณนะครับ ถ้าราคาลงไปช่วงนี้นะครับ ในกรอบเวลาสัปดาห์นะครับ เราตั้งเป้านะครับ buy ต่อทันทีนะครับ แต่ว่ามันยังคงไม่ได้กลับลงไปในอนาคตใน หนึ่ง สัปดาห์หรือว่า สอง สัปดาห์นี้นะครับ เราสามารถเก็บไว้ใช้นะครับ ใน หนึ่ง เดือนข้างหน้าหรือว่า สอง เดือนข้างหน้า หรือแม้กระทั่ง สาม เดือนข้างหน้า ถ้าราคาปรับลงมาหา weekly demand zone บริเวณนี้นะครับ ใช้เป็นจุดที่พิจารณาในการ buy กลับขึ้นไปนะครับ ตอนนี้นะครับ สัปดาห์ล่าสุดเนี่ยก็เคลื่อนที่นะครับ เรียกว่าแข็งแรงกว่าสัปดาห์ก่อนหน้านั้นอีกนะครับ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเคลื่อนที่มานะครับ โดยประมาณเกือบ เจ็ดสิบ เหรียญนะครับ สัปดาห์ที่แล้วนะครับ เคลื่อนที่มาประมาณสัก ร้อย เหรียญนะครับ ก็เป็นชุดการเคลื่อนที่ที่แข็งแรงอย่างต่อเนื่องนะครับ ราคาถึงฟิโบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แนวต้านอยู่ตรงไหนนะครับ ผมดูแนวต้าน Channel นะครับ ของกรอบสีเหลืองๆเนี่ยนะครับ มันมีความเป็นไปได้ว่าราคาเนี่ยน่าจะขึ้นไปได้นะครับ ถึงช่วงนี้นะครับ ประมาณสัก สองพันสามร สามร้อยหกสิบห้า นะครับ ได้เป็นอย่างน้อยนะครับ สามพันสามร้อยหกสิบห้า ก็คือแนวประมาณนี้นะครับ ในแถวนั้นเนี่ยนอกจากแนวต้าน Channel บริเวณนี้แล้วนะครับ ยังไม่มีจุดไหนเลยนะครับ ที่น่าจะเป็นจุดจบหรือว่าจุดชะลอตัวจุดพักตัวของราคาเลยนะครับ เลข rounding number ต่างๆนะครับ สองพันสามร้อย ผ่านมาแล้วนะครับ ตอนนี้ สองพันสามร้อยสามสิบ แล้ว แล้วก็ Fibo นะครับ ในแนวต่างๆเนี่ย Fibo ถัดไปนะครับ สองร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสองว่าเป็นอยู่ประมาณ สองพันสามร้อยแปดสิบห้า นะครับ ทีนี้กรอบเวลารายสัปดาห์ยังไม่มีแนวต้านนะครับ แนวต้านเนี่ยอยู่สูงขึ้นไปนะครับกรอบเวลารายวันนะครับ เราไปดูต่อนะครับ ว่ากรอบรายวันนี้เป็นยังไงนะครับกรอบเวลารายวันเนี่ยถ้าเราดูเทรนด์นะครับ ความแข็งแรงของเทรนด์หรือว่าโมเมนตัมของเทรนด์ ล่าสุดนะครับ ราคากลับขึ้นมาแตะขอบ upper band อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัว upper band เนี่ยมีการชันขึ้นอย่างสูงเลยนะครับ แล้วก็พฤติกรรมราคาหรือว่าแท่งเทียนนะครับ ก็มาติดขอบนะครับ มาติดขอบ upper band อีกเทรนเนี่ยยังอยู่นะครับหลังจากที่ สาม วันล่าสุดนะครับ วันพุธ วันพฤหัส วันศุกร์นะครับ เวลาที่ราคาลงไปด้านล่างนะครับ มี rejection กลับขึ้นมาตลอดนะครับ มีไส้เทียนทางด้านล่าง สุดท้ายนะครับ เมื่อวันศุกร์ปรับตัวขึ้นต่อนะครับ เทรนกรอบเวลารายวันยังคงแข็งแรงอยู่มากนะครับ แนวรับนะครับของกรอบเวลารายวันอยู่ประมาณ สองพันสองร้อยห้า นะครับ โดยประมาณครับ ราคาขึ้นมาถึง Fibo สองร้อยเปอร์เซ็นต์จะกลับลงเลยไหมนะครับยังนะครับ เพราะว่ามันแค่เป็นไม้บรรทัดเฉยๆ แต่ว่าโครงสร้างราคายังไม่ได้บอกว่ามันจะลงนะครับ แนวต้านกรอบ channel นะครับ อย่างที่บอกประมาณ สองพันสามร้อยหกสิบสาม ซึ่งน่าจะขึ้นไปถึงได้เป็นอย่างน้อยนะครับ สามารถนะครับเบรก เอ็กซ์ สิบ ขึ้นไปอีกนะครับ แนวต้านเนี่ยเราพยายามลากกันมาโดยตลอดนะครับ แต่ว่ามันก็มีการ breakout ขึ้นตลอดครับ มีการย่อตัวนะครับ ปรับตัวลดลงเพียงเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ยืดไปนะครับ สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังนิดนึงนะครับ ในกรอบการเคลื่อนที่ของกรอบเวลารายวันก็คือในชุดของการเคลื่อนที่นะครับ ล่าสุดเนี่ยตั้งแต่ช่วงที่ราคาขึ้นมาจาก หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะครับ จนถึงปัจจุบันเนี่ย สองพันสามร้อยสามสิบ ยังไม่เกิดการกลับตัวลงแบบมีนัยยะเลยนะครับ เขาเรียกว่า major retracement นะครับ ราคาเนี่ยขึ้นนะครับ consolidate ออก sideway ออกข้าง แล้วก็ยืดนะครับ การ major retracement นะครับ หรือว่าการปรับตัวย่อลงนะครับ ปรับฐานเนี่ยจริงๆนะครับ มันจะต้องมีการขึ้นนะครับ แล้วก็ลงลึกๆนะครับ แล้วก็ไปต่อนะครับ ลงลึกๆ แล้วก็ไปต่อนะ สิ่งที่เราไม่เห็นก็คือการสลัดสะบัดนะครับ การปรับลงนะครับ ลงมากินนะครับ หรือว่าเรียกว่าลงมากิน stop loss ระหว่างทางนะครับสำหรับเทรดเดอร์รายย่อยนะครับที่เข้าออเดอร์อยู่ในระหว่างทางตัวนี้นะครับ บางคนอาจจะไม่อยู่ต้นเทรนนะครับ พยายามจับกระแสเทรนไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ต้องระวังนิดเดียวแค่นั้นนะครับ ถามว่าจะเกิดขึ้นตอนไหนเมื่อไหร่นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีใครทราบนะครับ ไปดูนะครับในกรอบเวลา สี่ ชั่วโมงนะครับกรอบเวลา สี่ ชั่วโมงนะครับ เรามีแนวต้านตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเดิมเนี่ยมีการกดราคาได้อยู่นะครับ บริเวณนี้นะครับไอแนวต้านเนี้ยนะครับ เจอมันเป็นจุดที่ support ราคานะครับขึ้นมานะครับ ชนเป็นแนวรับนะครับดันขึ้น ชนเป็นแนวรับดันขึ้น ชนเป็นแนวรับดันขึ้น มีการ breakout ไปนะครับ เมื่อวันพฤหัสนะครับ พอชนปุ๊บเป็นแนวต้านนะครับ ทีนี้มันก็ลงมาเจอ speed line เส้นที่สองนะครับ เส้นประเส้นที่สอง ดันราคาขึ้นต่อ ตอนนี้มาชนนะครับ เส้นประตรงนี้นะครับ ก็เป็นแนวต้านนะครับ หมายความว่าอะไร กรอบ สี่ เอช นะครับ ยังสามารถย่อตัวลงได้นะครับ ในแนว สองพันสามร้อยยี่สิบสาม ใกล้เคียงประมาณนี้อาจจะย่อขึ้นได้นะครับ แต่ว่าในการย่อเนี่ยมันจะมีตัวประคองเทรนตัวนี้อยู่นะครับ มันย่อลงมาเจอเส้น speed line เท่านี้ก็มีแนวโน้มที่จะดันขึ้นไปได้ต่อนะครับ กรอบ สี่ เอช นี่เทรนยังโคมแข็งแรงเช่นเดียวกันนะครับ เราดู Bollinger Band นะครับ มันก็เกาะติดอยู่บริเวณ upper band เช่นเดียวกันนะครับ จุดที่มันพักฐานพักตัวล่าสุดนะครับ สองสองเก้าศูนย์ นะครับ แต่กรอบ สี่ เอช เนี่ย ถ้าเราจะมองหานะครับ โซนนะครับที่ใช้สำหรับการ buy นะครับ ตอนนี้ในกรอบเวลา สี่ เอช ก็จะเป็นช่วงราคาประมาณสัก สองสองแปดสาม นะครับ ลงไปนะครับ ตรงนี้เป็น demand zone ล่าสุดนะครับ แต่ว่าห่างจากราคาปัจจุบันเนี่ย สองสามสามศูนย์ นะครับ ประมาณสักเกือบ ห้าสิบ เหรียญเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นกรอบ สี่ เอช บริเวณนี้ก็ ในช่วงต้นสัปดาห์นะครับ น่าจะยังไม่ได้กลับลงมาหา demand zone ช่วงนี้นะครับ ไปดูกันต่อนะครับ ในกรอบเวลา หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ กรอบเวลา หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ เราจะเห็นตัว flip zone นะครับ หรือว่า support resistance flip ตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นตัวที่เดิมเป็น support ราคานะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ สีเขียวเนี่ย support ราคานะครับ ดันราคาขึ้น ดันราคาขึ้นนะครับ ตรงนี้ดันขึ้นนะครับ ก็เริ่มมาตั้งแต่ช่วงนี้นะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มีนานะครับ ขึ้นนะครับ ย่อมาชนนะครับ เส้น speed line ย่อมาชน เส้น speed line ย่อมาชนนะครับ จนตรงนี้นะครับเบรกนะครับชนนะครับ มันจะทำหน้าที่เป็นแนวต้านแล้วนะครับ พอย่อลงมา แล้วก็เมื่อวานได้โมเมนตัมนะครับ มีการสะบัดลงอยู่พักหนึ่งนะครับ ในช่วงที่ข่าวนะครับ ตัว non farm payroll unemployment rate ตัวนั้นออกมา แม้ว่านะครับข่าวจะออกมาดี เศรษฐกิจของอเมริกาออกมาดี แต่ว่าดึงราคาลงได้นิดเดียวนะครับ ตอนนี้ราคาขึ้นต่อ ตอนนี้ก็มาชนนะครับ เป็นแนวต้านนะครับ ที่บอกว่าตอนนี้เป็นชนแนวต้านในกรอบ หนึ่ง เอช อาจจะย่อได้ แต่ว่าการย่อเนี่ยจะ ยังไงนะครับ แนวโน้มเนี่ยจะมีเส้น speed line ตัวนี้รองรับนะครับ ถ้าราคามันชนลงมาชนนะครับ จะยืดไปต่อแล้ว จุดที่มองว่าราคาน่าจะไปถึงนะครับ ตอนนี้ผมบอกเอ่อเรียกว่ามองว่าราคาน่าจะไปได้ถึงไหนได้เป็นอย่างน้อยนะครับ บอกได้แค่นั้นเองนะครับ ก็คือโซน สองสองหกสาม นะครับ ลงมาถึงช่วงนี้นะครับ ประมาณ สองสองห้าสี่ นะครับ อันนี้ผมมอง target มองไว้นะครับ ถ้าใครจะมองหาโซนที่ว่าอ่ะจะเทรดสวนเทรนนะครับ นิดนึงนะครับ เน้นช่วงย่อ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าราคาเนี่ยมันมีการนะครับขึ้นไปชนแล้วย่อมาลงตรงนี้นะครับ สมมุติว่าการเคลื่อนที่แบบนี้เนี่ยเราก็จะมีระยะการทำกำไรเนี่ยประมาณสัก ห้าสิบ เหรียญนะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ ตัวเทรนโครงสร้างกรอบ หนึ่ง เอช กรอบ สี่ เอช ยังไม่เสียทรง แต่ว่ามันอาจจะเกิดการย่อนะครับ ปรับฐานลงมาได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจพิจารณา short นะครับหรือว่าอยากทราบว่าราคาเนี่ยเคลื่อนที่นะครับ รอบนี้น่าจะไปถึงตรงไหนได้เป็นอย่างน้อยก็ สองสามห้าสี่ ถึง ส สองสองหกสาม โดยประมาณนะครับ การวิเคราะห์ราคาทองคำของเรานะครับ สนับสนุนโดยโบรกเกอร์ ไอ เอ็กซ์ นะครับ ซึ่งเป็นโบรกเกอร์ที่มีความเชื่อมั่นในระดับโลกเลยนะครับ มีคะแนนความเชื่อมั่นจาก Trustpilot Trust Finance รวมถึง WikiFX นะครับ ซึ่งเป็นหน่วยงานกลางที่ตรวจสอบความน่าเชื่อถือของบริษัททางด้านการเงินนะครับ ก็เขามีคะแนนเฉลี่ยนะครับประมาณ สี่จุดหกแปด ใน Trust Finance นะครับ แล้ว Trustpilot ก็ สี่จุดเจ็ด นะครับ เทรดกับ ไอ เอ็กซ์ ดียังไงนะครับ ก็ถ้าท่านนะครับเพิ่งเริ่มต้นเทรดนะครับ ยังไม่เคยเปิดบัญชีกับ ไอ เอ็กซ์ นะครับ ท่านสามารถเปิดบัญชียืนยันตัวตนนะครับ สามารถรับเครดิตโบนัสนะครับ สามสิบ เหรียญไปเริ่มต้นเทรดได้ทันทีนะครับ ฟรีนะครับ เทรดได้กำไรนะครับ ถอนได้ตามเงื่อนไขเลยนะครับ ถ้าท่านสามารถทำกำไรได้มากกว่า ห้าสิบ เหรียญ ไม่รวมเครดิตโบนัสที่เขาให้นะครับ ท่านสามารถถอนได้ไม่จำกัดเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เทรดแบบไม่มีค่า swap นะครับ แล้วถ้าท่านเปิดบัญชีเพจ Standard Bonus นะครับ ท่านสามารถรับ Deposit Bonus ได้สูงสุดนะครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุด สามร้อย เหรียญแล้วครับ แล้วเกินอย่างนั้นนะครับ ถ้าท่านฝากเงินก็จะได้รับ Deposit Bonus ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของเงินฝากรวมกันแล้วได้ สามพัน นะครับ ไอ้โบนัสตรงนี้นะครับ สามารถรีเซ็ตได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ใช่รับได้ครั้งเดียวนะครับ เขาจะมีรอบรีเซ็ตต่างๆนะครับ สุดท้ายนะครับ ในบัญชี Standard Bonus นะครับ จะใช้เงินทุนเริ่มต้นนะครับ ฝากเริ่มต้นเนี่ยแค่ประมาณ สิบ เหรียญเท่านั้นนะครับ ก็คือ สามร้อยหกสิบ บาท ท่านสามารถเริ่มต้นเส้นทางการเทรดของท่านได้เลยทันทีนะครับ ถ้าสนใจข้อมูลเกี่ยวกับโบรกเกอร์ ไอ เอ็กซ์ นะครับ คลิกที่ลิงก์ที่อยู่ในแคปชั่นของคลิปวิเคราะห์ราคาทองคำนี้ แล้วกลับพบกันใหม่กับการวิเคราะห์ราคาทองคำในครั้งถัดไป สวัสดีครับ